สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SiamWarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลก วันนี้ผมขอพาท่านทุกคนมาพิจารณาเหตุการณ์ที่กำลังถูกกล่าวอ้างอย่างหนักระหว่างรัสเซียและยูเครน โดยรัสเซียได้กล่าวอ้างว่ายูเครนได้ใช้จรวด V-1 ถล่มโรงไฟฟ้าทูอัปเซไฟจนเกิดน้ำท่วมซ้ำหลังจากที่ เอส บี ยู เข้าโจมตีสถานที่ดังกล่าวแล้ว ซึ่งหากข้อมูลนี้เป็นความจริงก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการใช้ยุทธวิธีของฝ่ายหนึ่งสะท้อนการเลือกเป้าหมายที่เป็นโครงสร้าง พื้นฐานด้านพลังงานและการใช้ระบบอาวุธที่อาจกำกวมในยุคสงครามสมัยใหม่ ทั้งนี้ยังมีคำถามสำคัญว่าอาวุธที่เรียกว่า V หนึ่ง นั้นมีอยู่จริงในสถานการณ์นี้หรือไม่ใครเป็นผู้ควบคุมและเป้าหมายที่ถูกเลือกนั้นเป็นการโจมตีทางยุทธศาสตร์หรือเป็นการโจมตีเพื่อบั่นทอนพลเมืองขณะเดียวกันเหตุการณ์น้ำท่วมซ้ำยังกระทบต่อโครงสร้างพื้นฐานผลกระทบต่อพลเรือนและความสามารถในการฟื้นฟูถือเป็นการทดสอบว่าประเทศใดมีระบบป้องกันและฟื้นตัวได้อย่างไรในสถานการณ์ที่ความขัดแย้งและเทคโนโลยีบรรจบกันในฐานะผู้ดูแลช่อง SiamWarTech ผมขอให้ ท่านติดตามอย่างระมัดระวังพร้อมตั้งคำถามถึงข้อมูลว่ามีแหล่งที่มาอย่างไร ใครได้ประโยชน์จากการอ้างข้อกล่าวหาเหล่านี้และสะท้อนว่าในสงครามยุคนี้ความจริงอาจไม่ใช่สิ่งเดียวที่ปรากฏต่อสายตาแต่เป็นสิ่งที่ถูกต่อสู้โดยเครื่องมือทางยุทธศาสตร์และข่าวสารด้วยกัน รัสเซียระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือยูเครนใช้จรวด V หนึ่ง โจมตีโรงไฟฟ้าทูอัปเซหรือสถานที่โครงสร้างพลังงานที่คล้ายกันส่งผลให้เกิดน้ำท่วมซ้ำหลังจากที่หน่วยงานของยูเครนอ้างว่าคือ เอส บี ยู เคยโจมตีพื้นที่เดียวกันมาก่อนคำกล่าวอ้างนี้สะท้อนทั้งมิติทางยุทธศาสตร์และมิติของสงครามข้อมูลเพราะการอ้างว่าใช้ V หนึ่ง จะชี้ให้เห็นถึงการใช้ระบบอาวุธที่มีลักษณะเป็นบรรพบุรุษของจรวดนำวิถีสมัยใหม่ซึ่งมีสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์โดดเด่นแต่ตอนเดียวกันก็ต้องเข้าใจความหมายเชิงเทคนิคของคำว่า V หนึ่ง V หนึ่ง ในความหมายดั้งเดิมมเป็นอาวุธจากยุคสงครามโลกครั้งที่สองเป็น Flying Bomb ที่พัฒนาในเยอรมนีและมีการใช้งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งโครงสร้างของมันเป็นจรวดนำวิถีแบบง่ายๆที่ใช้เครื่องยนต์พันเจ็ดและการนำทางด้วยไจโรและคอมพาสแบบโบราณซึ่งต่างจากระบบนำวิถีและขีดความสามารถของจรวดยุคปัจจุบันอย่างมาก ดังนั้นคำว่า V หนึ่ง ที่ปรากฏในคำประกาศของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจเป็นการเรียกชื่อเพื่อให้ภาพของอาวุธดูรุนแรงหรือเป็นสัญลักษณ์มากกว่าการอธิบายลักษณะทางเทคนิคของหัวเครื่องจริงๆที่ใช้ในสนามรบยุคปัจจุบันเช่นขีปนาวุธนำวิถีแบบสมัยใหม่ โดรนติดอาวุธหรือลูกระเบิดนำวิถีขนาดเล็กซึ่งทำให้ต้องพิจารณาความเป็นไปได้หลายประการในการตีความคำกล่าวอ้างนี้นอกจากมิติของชนิดอาวุธแล้วคำกล่าวอ้างดังกล่าวยังมีผลทางยุทธศาสตร์และทางกฎหมายระหว่างประเทศหากมีการโจมตีที่มุ่งเป้าไปยังโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานซึ่งมีผลกระทบต่อพลเรือนและการดำรงชีวิตของประชาชนโดยรวมก็อาจถูกมองว่าเป็นการโจมตีที่มีผล กระทบรุนแรงต่อพลเรือนและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดผลลัพธ์ตามมาคือน้ำท่วมซึ่งสามารถขยายความเสียหายจากการทำลายอุปกรณ์ไฟฟ้าไปสู่การสูญเสีย ทรัพย์สินและชีวิตได้กว้างขึ้น เหตุการณ์ในอดีตที่เกี่ยวกับการทำลายเขื่อนหรือโครงสร้างน้ำแสดงให้เห็นว่าการโจมตีต่อโครงสร้างประเภทนี้สามารถก่อให้เกิดหายนะด้านมนุษยธรรมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ในเชิงการปฏิบัติการทางทหารเองมีคำอธิบายเชิงเทคนิคหลายแบบที่ต้องพิจารณาเมื่อมีการอ้างว่าใช้ V-1 อาจเป็นไปได้ว่าภาพซากหรือซากประทับที่ถูกเผยแพร่หรือเห็นบนสนามรบถูกเข้าใจผิดว่าเป็นวัตถุที่มีลักษณะเหมือน V-1 เนื่องจากความเสียหายของซากและการบิดเบือนของภาพถ่ายจากระยะไกลหรืออาจเป็นการสื่อสารเช อิงยุทธศาสตร์จากฝ่ายที่ต้องการสร้างกรอบความเข้าใจให้ผู้ชมภายในและภายนอกเห็นว่าศัตรูได้ใช้เทคโนโลยีที่โหดร้ายหรือไร้การเลือกปฏิบัติในการโจมตีเป้าหมายที่มีผู้คนอาศัยอยู่นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ทางเทคนิคว่าอุปกรณ์สร้างความเสียหายจริงอาจเป็นขีปนาวุธนำวิถีสมัยใหม่ขีปนาวุธครุยล่องหนหรือโดรนขนาดใหญ่ที่เมื่อตกลงหรือพังทลายอาจมีรูปลักษณ์บางอย่างคล้ายกับซากของเครื่องแบบเก่าแต่มีสมรรถนะแตกต่างกันอย่างมาก ซึ่งทำให้การระบุประเภทอาวุธจากภาพหรือคำกล่าวอ้างเพียงอย่างเดียวกลายเป็นเรื่องไม่แน่นอน ได้เลยผู้สื่อข่าวและนักวิเคราะห์หลายรายจึงมักพยายามตรวจสอบแหล่งข้อมูลหลายชั้นเช่นภาพถ่ายดาวเทียมข้อมูลการตรวจจับทางเรดาร์เสียงและคลื่นอัลตราซาวด์จากเหตุระเบิดข้อมูลจากการตรวจพิสูจน์ซากที่เก็บได้และข้อมูลจากหน่วยงานอิสระหรือองค์กรด้านมนุษยธรรมเพื่อยืนยันชนิดและที่มาของอาวุธแต่ในสภาพแวดล้อมของสงครามที่ข้อมูลมักถูกคัดกรองแก้ไขหรือใช้เป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ข้อมูลเหล่านี้อาจจะต้องรอการยืนยันจากหลายแหล่งก่อนที่จะสรุปแน่ชัดได้ในมุมของการสื่อสารเหตุการณ์ต่อสาธารณะการอ้างว่าศัตรูใช้ V-1 เพื่อโจมตีโรงไฟฟ้ามีประโยชน์ด้านการสร้างเรื่องเล่า narrative ที่เน้นการประณามฝ่ายตรงข้ามว่าใช้วิธีการที่โหดร้ายและเป็นภัยต่อพลเรือนการเล่าเรื่องเช่นนี้สามารถกระตุ้นความโกรธแค้นหรือการสนับสนุนทางการเมืองภายในประเทศที่ประกาศทั้งยังสามารถนำมาใช้เพื่อแสวงหาความชอบธรรมในการตอบโต้ทางทหารได้แต่ก็ต้องย้ำว่าเมื่อใดที่ข้อมูลเชิงเทคนิคหรือหลักฐานเชิงวัตถุไม่ครบถ้วนคำกล่าวอ้างเช่นนี้ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของสงครามข้อมูลที่มีเป้าหมายทางการเมืองมากกว่าการนำเสนอข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์สถานการณ์ตัวอย่างกรณี ทูอัปเซ ทูอัปเซไฟที่ปรากฏในข่าวสาธารณะยังสอดคล้องกับรูปแบบของการโจมตีต่อท่าเรือแหล่งพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานในเชิงยุทธศาสตร์ซึ่งทั้งสองฝ่ายในความขัดแย้งได้ใช้เป็นเป้าหมายมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังๆและรายงานข่าวจากสำนักข่าวระหว่างประเทศบันทึกเหตุโจมตีท่าเรือหรือสถานที่ผลิตพลังงานด้วยโดรนและขีปนาวุธในพื้นที่ชายฝั่งของรัสเซียไว้หลายเหตุการณ์ซึ่งชี้ให้เห็นว่าการตีความชนิดอาวุธและผลกระทบต้องอาศัยหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์และการตรวจสอบอย่างรอบด้านเพื่อแยกความจริงจากการกล่าวอ้างเชิงยุทธศาสตร์ ประเด็นที่สองซึ่งเกี่ยวข้องกับความเป็นไปได้ของการยกระดับความขัดแย้งนั้นเกิดจากการกล่าวอ้างว่ามีการใช้อาวุธลักษณะคล้ายจรวด V-1 ในการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานถือเป็นจุดที่ทำให้สถานการณ์โดยรวมดูรุนแรงขึ้นทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และในเชิงจิตวิทยาทางทหารเพราะหากมองในภาพรวมของสงครามยุคปัจจุบันการเลือกใช้อาวุธประเภทใดการเลือกเป้าหมายแบบใดและการออกแบบยุทธวิธีล้วนสะท้อนเจตนาหรือทิศทางของฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจนการโจมตีโรงไฟฟ้าหรือแหล่งพลังงานสำคัญไม่เพียงทำลายโครงสร้างพื้นฐานแต่ยังสามารถ ทำให้ระบบการผลิตไฟฟ้าระบบสาธารณูปโภคและการดำรงชีวิตของประชาชนจำนวนมากหยุดชะงักซึ่งเป็นผลกระทบที่สะเทือนเป็นวงกว้างและยากต่อการกู้คืนในระยะสั้นเมื่อมีการอ้างว่าอาวุธที่ใช้คือ V หนึ่ง แม้ความจริงจะยังไม่ชัดเจนอาจถูกใช้เพื่อสื่อภาพว่าเป็นการโจมตีที่ตั้งใจสร้างผลกระทบแบบไม่เลือกเป้าหมายเพราะในความทรงจำทางประวัติศาสตร์ V หนึ่ง เคยถูกมองว่าเป็นอาวุธที่ยิงไปยังเมืองใหญ่โดยไม่คำนึงถึงพลเรือนซึ่งทำให้ภาพลักษณ์ของเหตุการณ์ถูกขยายความว่ามีความรุนแรงและโหดร้ายมากขึ้น การยกระดับลักษณะนี้ในแง่ของการใช้คำและ หาระสื่อสารจึงเป็นส่วนหนึ่งของการทำสงครามเพื่อควบคุมทัศนคติและความรู้สึกของผู้คนท่ามกลางพื้นที่ข่าวที่สับสนและถูกแบ่งขั้วอย่างหนักความซับซ้อนเกิดขึ้นมากขึ้นเมื่อวิเคราะห์ตามหลักยุทธศาสตร์เพราะในสงครามยุคใหม่จุดยุทธศาสตร์ที่ถูกเลือกโจมตีจะไม่ได้เป็นเพียงเป้าทางทหารแบบเดิมเช่นฐานทัพหรือคลังอาวุธแต่ครอบคลุมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่มีผลต่อการบริหารประเทศอย่างกว้างเช่นระบบไฟฟ้าระบบน้ำการขนส่งการสื่อสารและท่าเรือการโจมตีแหล่งพลังงานจึงมีความหมายในเชิงยุทธศาสตร์หลายชั้นเช่นการตัดกำลังฝ่ายตรงขอ อ้ำทำให้การเคลื่อนย้ายกำลังทหารยากขึ้นลดขีดความสามารถของระบบอุตสาหกรรมการทหารรวมถึงสร้างแรงกดดันภายในประเทศฝ่ายตรงข้ามเพราะเมื่อประชาชนเผชิญปัญหาขาดแคลนไฟฟ้าน้ำท่วมระบบต่างๆใช้งานไม่ได้ความไม่พอใจอาจขยายไปสู่แรงกดดันทางการเมืองความรุนแรงของการโจมตีต่อโรงไฟฟ้ายังมีผลโดยตรงในเชิงจิตวิทยาเพราะสาธารณชนมักมองว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเป็นสิ่งที่ไม่ควรถูกโจมตีแม้ว่าตามกฎหมายสงครามสากลจะระบุว่าหากสถานที่เหล่านั้นถูกใช้เพื่อประโยชน์ทางทหารก็อาจถูกจัดเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ได้แต่ในสายตาของสังคมโลกและประชาชนทั่วไปการโจมตีโรงไฟฟ้าก็ยังถูกมองว่าเป็นการทำร้ายผู้บริสุทธิ์หรืออย่างน้อยที่สุดเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้เลยความหวาดกลัวความรู้สึกไม่มั่นคงและความสับสนที่เกิดขึ้นหลังมีเหตุโจมตีโครงสร้างสำคัญจึงเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สามารถใช้จำกัดความสามารถของฝ่ายที่ถูกโจมตีในเชิงอ้อมทำให้การตอบสนองของรัฐหรือกองทัพช้าลงหรือทำให้เกิดความผิดพลาดในเชิงนโยบายได้ง่ายขึ้นสิ่งที่น่าสนใจคือการกล่าวอ้างว่ามีการใช้ V หนึ่ง ยังเปิดประเด็นด้านเทคโนโลยี ทางทหารด้วยเพราะในสนามรบยุคปัจจุบันอาวุธที่ใช้งานจริงมักเป็นโดรนติดอาวุธขีปนาวุธครุยที่มีระบบนำวิถีทันสมัยหรือยุทโธปกรณ์ที่มีความแม่นยำสูงเพื่อจำกัดความเสียหายต่อพื้นที่รอบข้าง ดังนั้นหากมีข้อมูลที่บ่งชี้ว่าใช้เทคโนโลยีเก่าหรืออาวุธที่มีความไม่แม่นยำในระดับสูง ก็อาจตีความได้ว่าเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างเช่นการตั้งใจให้เกิดผลกระทบกว้างการสร้างความเสียหายแบบไม่จำเพาะเจาะจงหรือการพยายามให้เกิดความตื่นตระหนกในสังคมฝ่ายตรงข้ามเพราะอาวุธแบบโบราณมักถูกมองว่าควบคุมยากหรือไม่แม่นยำและภาพพล กักดังกล่าวสามารถนำไปใช้ต่อยอดในเชิงการสื่อสารได้อีกด้วยในเชิงจุดประสงค์ลึกๆการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานประเภทนี้ยังสัมพันธ์กับการพยายามบั่นทอนขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามในระยะยาวไม่เพียงแต่ขัดขวางการทำงานของรัฐหากโรงไฟฟ้าเสียหายอย่างหนักการซ่อมแซมต้องใช้วัสดุเฉพาะทางบุคลากรจำนวนมากงบประมาณสูงและอาจต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีในการฟื้นฟูเมื่อกระบวนการฟื้นฟูล่าช้าสังคมภายในประเทศเริ่มมีแรงกดดันเพิ่มขึ้นความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลลดลงและความสามารถในการสนับสนุนการทหารต่อแนวรบก็ลดลงตามไปด้วย สิ่งนี้ทำให้การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเป็นจุดที่มีความหมายเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะในสงครามที่กินเวลานานและต้องการบั่นทอนศัตรูอย่างต่อเนื่องจากมุมมองของนานาชาติเหตุการณ์เช่นนี้สามารถทำให้ระดับความตึงเครียดในความขัดแย้งเพิ่มขึ้นอย่างมาก เพราะเมื่อการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานเกิดขึ้นบ่อยครั้งประชาคมโลกมักจับตามองว่าฝ่ายใดเป็นผู้เริ่มใช้ยุทธวิธีที่รุนแรงกว่าการวิเคราะห์รูปแบบการโจมตีการเลือกเป้าหมายและประเภทอาวุธที่ถูกใช้จะถูกนำไปสู่การถกเถียงเกี่ยวกับความชอบธรรมในสงครามการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมและบทบาทของรัฐภายนอกที่อาจเข้ามามีส่วนร่วมทั้งในแง่การสนับสนุนหรือการประณามนอกจากนี้การยกระดับความขัดแย้งด้วยการโจมตีแหล่งพลังงานยังเพิ่มความเสี่ยงของการขยายสงครามไปสู่ภาคส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นด้านพลังงานโลกการคมนาคมระหว่างประเทศหรือความมั่นคงทางเศรษฐกิจเพราะระบบพลังงานในปัจจุบันเชื่อมโยงกันเป็นโครงข่ายระดับภูมิภาคและระดับโลกหากการโจมตีทวีความถี่และความรุนแรงมากขึ้นอาจทำให้ตลาดพลังงานปั่นป่วนราคาพลังงานสูงขึ้นและประเทศต่างๆต้องเร่งตั้งมาตรการด้านความมั่นคงเพื่อรับมือกับ ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันภาพรวมทั้งหมดจึงสะท้อนให้เห็นว่าการกล่าวอ้างเกี่ยวกับการใช้จรวด V หนึ่ง ต่อโรงไฟฟ้าไม่ได้เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ทางทหารธรรมดาแต่มีมิติเชิงยุทธศาสตร์จิตวิทยาการเมืองและเศรษฐกิจซ่อนอยู่ในตัวเองโดยเฉพาะการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานที่ถือเป็นการกระทำซึ่งสามารถเปลี่ยนทิศทางของความขัดแย้งได้อย่างมีนัยสำคัญทั้งในด้านความรุนแรงผลกระทบต่อพลเรือนและผลลัพธ์ระดับภูมิภาคที่อาจตามมาอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่สามคือมิติของสงครามข้อมูลหรือการใช้ข่าวสารเป็นอาวุธซึ่งมีบทบาทสำคัญในความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนมาโดยตลอดโดยเฉพาะเมื่อมีการกล่าวอ้างว่าอีกฝ่ายใช้อาวุธลักษณะจรวด V หนึ่ง เพื่อโจมตีโรงไฟฟ้าทูอัปเซไฟการกล่าวอ้างเช่นนี้ไม่ได้มีผลเฉพาะในเชิงการทหารแต่มีความหมายลึกซึ้งในเชิงการสร้างกรอบความคิดการปลูกฝังความเชื่อและการชี้นำสังคมทั้งภายในประเทศและนานาชาติสิ่งที่ผู้เกี่ยวข้องต้องการอาจไม่ใช่เพียงการสื่อสารว่าเกิดเหตุโจมตีแต่เป็นการกำหนดภาพจำให้ผู้ฟังเชื่อว่าอีกฝ่ายเป็นผู้ใช้เทคนิคการโจมตีที่โหดร้ายไร้ความแม่นยำหรือเจตนาทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่มีผลต่อพลเรือนโดยตรงแม้ข้อมูลจริงอาจยังไม่ชัดเจนหรือยังไม่ได้รับการพิสูจน์แบบเป็นกลางก็ตามข้อมูลในสงครามมักถูกออกแบบให้มีผลทางจิตวิทยาเช่นการใช้อาวุธที่มีสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์อย่าง V หนึ่ง ทำให้ผู้คนเชื่อมโยงไปถึงอาวุธยุคสงครามโลกที่ยิงเข้าเมืองใหญ่โดยไม่เลือกเป้าหมายเป็นการสื่อว่าฝ่ายที่ถูกกล่าวหากำลังทำการโจมตีอย่างไร้มนุษยธรรมซึ่งกระทบต่อภาพลักษณ์ของฝ่ายนั้นในเวทีโลกอย่างมากการสร้างกรอบความคิดนี้เป็นวิธีที่รัฐหรือฝ่าย ใดฝ่ายหนึ่งใช้เพื่อควบคุมความเห็นสาธารณะสร้างความขุ่นเคืองหรือทำให้ได้รับการสนับสนุนทางการเมืองในประเทศของตนเองนอกจากนี้ยังช่วยขยายความของการตอบโต้ไม่ว่าจะในเชิงการทหารหรือการประกาศมาตรการทางการเมืองอื่นๆเมื่อกล่าวอ้างว่าอีกฝ่ายใช้วิธีที่ไม่รับผิดชอบก็สามารถสร้างข้ออ้างสำหรับมาตรการตอบสนองที่แข็งกร้าวขึ้นจากฝ่ายตนได้โดยง่ายในรูปแบบของสงครามข้อมูลการกล่าวอ้างเกี่ยวกับชนิดอาวุธจึงไม่ได้มุ่งให้ประชาชนเข้าใจรายละเอียดเชิงเทคนิคแต่เป็นการสร้างภาพว่าใครคือผู้ร้ายและใครคือผู้ถูกกระทำซื้อ นั่นเป็นสิ่งที่กำหนดความเข้าใจของสังคมโลกได้อย่างมากเพราะประชาชนทั่วไปอาจไม่เชี่ยวชาญเรื่องระบบอาวุธแต่เข้าใจได้ว่าการใช้อาวุธที่มีชื่อเสียงด้านการโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมายมีความหมายอย่างไรและประเด็นนี้เองเป็นหัวใจของสงครามข้อมูลที่อาศัยความรู้สึกมากกว่าข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งสงครามข้อมูลยังทำงานผ่านการสร้างความคลุมเครือความสับสนและการตั้งคำถามต่อความน่าเชื่อถือของอีกฝ่ายเมื่อรัฐหนึ่งออกมาระบุว่าอีกฝ่ายใช้อาวุธชนิดหนึ่งฝ่ายที่ถูกกล่าวหามักต้องใช้เวลาในการพิสูจน์หรือชี้แจงและในระหว่างเวลานี้ ข้อข่าวลือหรือข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ก็อาจถูกเผยแพร่ต่อไปอย่างรวดเร็วผ่านโซเชียลมีเดียสื่อท้องถิ่นและสื่อระหว่างประเทศทำให้ความจริงถูกกลบด้วยข้อมูลที่หลากหลายและบางครั้งก็ขัดแย้งกันเองผลลัพธ์คือผู้คนจำนวนมากอาจไม่รู้ว่าอะไรคือข้อเท็จจริงแต่กลับเชื่อข้อมูลที่สอดคล้องกับความรู้สึกหรืออคติเดิมของตนมากกว่าซึ่งทำให้สงครามข้อมูลยิ่งมีพลังมากขึ้นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานอย่างโรงไฟฟ้าเป็นพื้นที่ที่เหมาะต่อการทำสงครามข้อมูลเพราะเป็นเหตุการณ์ที่สร้างผลกระทบกว้างและมีผลกระทบต่อประชาชนและทันทีที่เกิดความ เสียหายภาพถ่ายน้ำท่วมควันไฟหรือระบบไฟฟ้าดับสามารถนำเสนอในเชิงอารมณ์ได้ง่าย ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถกำหนดความเข้าใจของผู้ชมได้ว่าความเสียหายเกิดจากเจตนาหรือความสามารถทางทหารของฝ่ายตรงข้ามการผูกเรื่องเข้ากับชื่อ V หนึ่ง ทำให้ภาพที่เกิดขึ้นดูร้ายแรงกว่าเดิมเนื่องจากเป็นชื่อที่หลายคนรู้จักจากประวัติศาสตร์แม้ในความเป็นจริงอาวุธที่ใช้จะไม่ใช่ V หนึ่ง หรืออาจเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีระบบควบคุมแม่นยำกว่าแต่การใช้ชื่อเดิมก็ทำให้ผู้ชมเข้าใจว่าเป็นการโจมตีแบบโบราณที่ไร้ความแม่นยำและอาจเป็นอันตรายอย่าง มากต่อพลเรือนเมื่อข่าวลักษณะนี้ถูกเผยแพร่ซ้ำไปเรื่อยๆก็จะสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลของฝ่ายที่ถูกกล่าวหาในเวทีนานาชาติและอาจลดการสนับสนุนจากพันธมิตรได้ด้วยเพราะพันธมิตรย่อมไม่ต้องการถูกมองว่าหนุนหลังฝ่ายที่ก่อเหตุโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลเรือน ในอีกมุมหนึ่งฝ่ายที่เผยแพร่ข่าวกล่าวอ้างก็จะได้รับประโยชน์ทางยุทธศาสตร์จากความเข้าใจของประชาชนและนานาชาติที่โน้มเอียงเข้าหาตน สิ่งที่น่าสนใจคือสงครามข้อมูลในยุคนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การออกแถลงการณ์ของรัฐแต่แพร่กระจายผ่านสื่อออนไลน์และผู้ใช้ธรรมดาที่แชร์ข้อมูลจำนวนมากซึ่งบางครั้งไม่รู้ว่าข้อมูลเหล่านั้นถูกตัดต่อจงใจเลือกภาพหรือสร้างขึ้นเพื่อชี้นำความคิดความเร็วของโซเชียลและอัลกอริทึมที่ผลักดันเนื้อหาที่เร้าอารมณ์ทำให้ข้อมูลที่บิดเบือนมีอิทธิพลมากกว่าข้อเท็จจริงที่ต้องใช้เวลาตรวจสอบอย่างละเอียดและต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเข้ามาวิเคราะห์เมื่อประชาชนทั่วไปเสพข้อมูลเหล่านี้โดยไม่ตรวจสอบก็ยิ่งเสริมพลังให้สงครามข้อมูลขยายตัวต่อไปอย่างรวดเร็วยิ่งไปกว่านั้นสงครามข้อมูลยังมีผลต่อการวางยุทธศาสตร์ของรัฐเพราะเมื่อข้อมูลที่เผยแพร่สามารถกำหนดทิศทางความคิด ของคนทั้งประเทศฝ่ายที่ถูกกล่าวหาก็ต้องตัดสินใจว่าจะตอบโต้ในลักษณะใดเช่นการปฏิเสธการเผยแพร่หลักฐานสวนทางหรือการโจมตีกลับเชิงวาทกรรมซึ่งบางครั้งอาจยิ่งทำให้ความขัดแย้งด้านข้อมูลทวีความซับซ้อนขึ้นไปอีกและเมื่อทั้งสองฝ่ายต่างผลิตข้อมูลที่สนับสนุนตนเองสังคมโลกก็จะอยู่ในสภาวะที่ต้องตัดสินว่าจะเชื่อใครมากกว่าจะรู้ว่าอะไรคือความจริงซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในสงครามยุคปัจจุบันประเด็นของสงครามข้อมูลจึงเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ทำให้สถานการณ์ระหว่างรัสเซียและยูเครนตึงเครียดขึ้น นอกมองไม่เห็นเพราะมันกำหนดการรับรู้ความหวาดกลัวความโกรธและการตัดสินใจของผู้คนจำนวนมากซึ่งส่งผลต่อท่าทีของรัฐบาลพันธมิตรและประชาคมโลกที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สงครามครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงการปะทะด้วยอาวุธ แต่ยังเป็นการต่อสู้กันด้วยข้อมูลข่าวสาร และภาพที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อกำหนดความคิดของผู้คนการกล่าวอ้างเรื่องการใช้จรวด V หนึ่ง ต่อโรงไฟฟ้าทูอัปเซไฟสะท้อนให้เห็นทั้งความซับซ้อนของเทคโนโลยีทางทหารยุทธศาสตร์ การเลือกเป้าหมายและบทบาทของสงครามข้อมูลที่ทรงพลังยิ่งกว่าที่เคยโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ถูกใช้โจมตีเพื่อสร้างแรงกดดันมหาศาลทั้งต่อรัฐและประชาชนขณะเดียวกันข้อมูลที่เผยแพร่ก็ถูกใช้เพื่อสร้างภาพลักษณ์ขยายความหวาดกลัวหรือบิดเบือนความจริงให้เข้ากับผลประโยชน์ของฝ่ายตนเหตุการณ์นี้จึงเป็นภาพที่ชัดเจนของสงครามยุคใหม่ที่ความจริงทางกายภาพและความจริงทางข้อมูลถูกใช้ควบคู่กันเพื่อสร้างอิทธิพลเหนือคู่แข่งและเหนือสายตาของชุมชนโลก